กินแล้วแข็งแรงก็มีนะจ๊ะ
ซื้อสีขาวให้ผมว่าจะกินสีเขียว
มันแมนอยู่ดอก ตั้งใจเฮ็ด ไก่อยู่ห้านมีบ่ แม่เอาให้แม่
ไทยน้ำเร็ว เขาอยากหอยรถน้ำนะ
<laughs> น่ารัก <chuckles> อันจักบาทครับนี่
อันละ20 บาทค่ะ
20 บาทนะครับ
บามี่จัก15
โอ้ย ว่าลืมหยังว่าลืมกระตาตัวนี้ลืมกระตาใส่ของ
เทียมนี่บ่ เป็น
อืม
ขนมไทย20 บาทเลยค่ะ
ทุกอย่าง20 บาทบ่ครับ
ค่ะกล่องละ20ทุกอย่าง
อ๋อ
สังขยาฟักทองหม้อแกงไข่วุ้นกะทิใบเตย
อ๋อ เดี๋ยวขากลับกัน <chuckles> ไปหาของหนักก่อนครับ
ได้ค่ะ
ไปซื้อของหนักๆก่อน
จ้า
มีคนเหมาเบิดแล้วบ่
ยังค่ะ
เอาไข่ให้แหน่
อะไรคะ เจ้าบ่าวคะ
เอา20 บาท อันนั้นไข่หยังตัวนั้นน่ะ
อันนี้ตัวนั้นค่ะทาโกยากิค่ะ
โอ้ทาโกยากิคนละไข่เนาะ
คนละไข่
อันนี้บ่ทอดอันนี้มาครับ
แมน
อันนี้ทอดยัง
ท่านในซูค่ะคาตะลงไข่นกกระทาจ้ะ
แล้วเขาก็มาคลุกอันนี้มันมาครับโอ้ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
อ้าวมันคนละไข่ดิสัน
คนละไข่ค่ะ
อันนี้ไข่คนละใช้เวลาทอดโดนด้วยกันนาน
ค่ะข้าวหนึ่ง อันยังลูก เป็นไฟบอก
เฟรนช์ฟราย
ทาโกยากิก็มีตัวไหน ไข่เดี๋ยวมาจากเอา เป็นไฟบอก ไข่อันนึงก็จะกี่จากอัน มีสองกล่อง ชีสไหม หลาดไม่แห้ง หลาดไหมครับ
ไปไสผู้ชายไปไสมื้อนี้
อันไปปอกมัน เดี๋ยวเอามาเอาด้วยค่ะเก็บไป จ้ะเดี๋ยวเขาหยิบใส่เนาะ ถ้าโกสองบอก
อ้าวคือยังบ่เห็นเตาทาโกยากิทอดเอาบ่ครับแบบทอดเอาไหม
ค่ะเฮ็ดอันเฮ็ดหล่อหล่อมากแล้วก็ลงทอดอ่ะ
อ๋อ
ก็อยู่ตลาดนี้บ่มีไฟ
อ๋อๆๆเขาบ่มีไฟให้เนาะ ก็เลย
นี่ก็ต้องไปต่อน้ำบาท
อ๋อกินมือด้วยกินมือด้วย คนคือหุ่มมากแท้
โอ้ย
เนี่ย150ตัวนั้น140ถุง
แม่
เอาตีนน้ำเอาตีนน้ำ
ใส่ล่ะพี่ โอ้นี่ของแม่
เจ้าอย่าลืมนะ
งามผู้อันด้วยงามผู้อัน
เอาหยังล่ะแม่
เดินเบิ่ง
ยืนเบิ่งเขาขายดีเนาะ
โอ้ยเอาแม่เอา
<chuckles>
เอา
หุ่มเป็นหุ่ม
โลละคือกันเส้นคือกันเบิ่งลูกสิหยิบให้เบิ่ง
อาเอาเลยครับเอาเลยครับ
เดียวกัน
อันนี้โลจักบาท
นี่นี่ลาเสียวงามปานไหนแม่นี่
นี่ 70 บาท70เท่าไหร่
150 บาท
โอ้
ค่ะขายยาก
จักว่าลูก
บ่ซ้ำกัน
ตัวต้มนี่เด็กที่จังไดเนี่ย คือน่ะ
65กับ150 215 บาท
น่ะ
ค่ะ ตัวต้มนี่120จ้าเอ็นหมูแซ่บเอ็นแก้วหมูตุ๋นแล้วไปต้มอีก150กับ140จ้าเนื้อเศษงามๆจ้า เครื่องในไก่75 บาทจ้า1 กิโล เอ็นแป้60 บาทแซ่บจ้า
นี่หยังค่ะทำไมถุงละเจ้าค่ะ
ไม่ได้ค่ะอย่าตัวหนูเลยจ้า5 บาทนั่นราคาน้ำมันลดมาแถมเอาลูกน้อยฝากเข้าเจ้าไว้พร้อมอยากขาย
เออจกทอดจกทอด ตีนตัวเท่าใดน่ะ
ตีน65 บาทจ้าตีนซี่พี่จ้า แม่นค่ะสั่งไม่ก็ได้เด้อค่ะแต่สั่งหนูเก่ามาอยู่75 บาทค่ะ1 กิโลเอื้อยขอบคุณค่ะ ตีนจักรอบแม่
โอ้ยจะให้ก็ให้เถอะ
เนี่ย เปล่าทอดเงิน
เอาให้อยู่หันละ
เนื้องัว150จ้ามีสีสี 140เด้อจ้าเอื้อย
คอยละเป็น เพิ่นยังว่าเอาหลานไปวัดยังเป็นบ้าบ่ข่อยว่า
65 บาทจ้าแม่ 65 บาททอน35
เอาน้ำใจแถวไอ้ แม่นอกไป
แม่มี5 บาทบ่อยู่ในมือ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูเอาถุงก่อน แม่เอาอย่างใบลอย
เอาถุงในย่ายใบหนึ่ง
15แม่อันช่วงนี้เด้อเทียมันก็ ครบแล้วเนาะสิทอนเงินให้แม่ได้บาท
ตัวนี้วุ้นมาครับ
ค่ะวุ้นกะทิใบเตยค่ะ
โอ้ วุ้นขนมข้าวแกงหม้อแกง
อันนี้หม้อแกงไข่จ้ะ
ทำไมผมจะกินอาหาร กินเยอะนะในวันนี้ <laughs> อันนี้เผือกกวนนะ
เผือกกวนค่ะขนมชั้นใบเตยทานไม่หมดแช่เย็นได้ค่ะ
อ๋อนี่แช่เย็นได้ป่ะฮะ
ได้ทุกอย่างค่ะแต่ขนมชั้นไม่ต้องแช่นะคะได้ถึงพรุ่งนี้เพราะว่าทำทีหลังเขา
อ๋อ ครับครับ อ่ะสี่อย่าง สี่อย่างเท่าไหร่ครับ
80 บาทจ้ะ
80 บาท ทำเองหมดเลยเหรอ
ทุกอย่างค่ะทำเองหมดเลย
ขายทุกวันไหมครับที่นี่หรือจะมาวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ก็มา
ที่นี่ทุกวันอาทิตย์ค่ะแล้วก็ตลาดเช้า วันเสาร์กับวัน อังคารค่ะ
อ๋อ
วันอื่นไปนัด
อ๋อครับ
รถเอ้ย สุชาดา
ปวดขาอะไรอย่างไร ซื้อแต่ของกินเล่นในนี่แต่ของกินเล่นเนี่ยครับ ของกินกับเขาท่านนี่มีเลย แล้วจะหาของกินกับเขาให้มัน
เอาอันไหน
ดีนะผมมาแบงค์500มา
ใช่เมื่อกี้ทอนไปแล้วก็เลยไม่มีเอาเลยดีคะเลือกเลยลูก
เอาไหน กล่องละเท่าไหร่คะ
20 บาททุกอย่างค่ะ
20 บาทครับ
เอาอันเดียว
อืม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
สังขยาฟักทองค่ะ
อ๋อสังขยาฟักทอง สังขยาฟักทอง
อันนี้ขนมทางภาคกลางค่ะ
อ่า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  แสดงว่าขายแค่สองมือสองที่
ค่ะที่นี่ขายแค่2 วันเพราะว่าอยู่ตรงนี้แล้วหนูก็ออกนัดไปนาจะหลวยไปอะไรนู่นไปไกลๆค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าไปไกลก็จะมีข้าวเกรียบปากหม้อด้วย
อืมอืมอืม
ทีนี้บ้านเรา
อยู่บ้านนาเจริญเนี่ยมาครับ
ใช่ค่ะ บ้านเรากำลังซื้อมัน <laughs> ไม่ค่อยเท่าไหร่
มันไม่เยอะนะ
ค่ะ วุ้นกะทิอะยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้อร่อย อันนี้ผมก็ชอบกินอันนี้
อ๋อ
แต่แฟนผมชอบกินอันนี้
<laughs> ดีค่ะไม่ต้องแย่งกัน เลือกเลยค่ะ20 บาท
เธอมี10 บาทไหม
10 บาทเหรอ อืม นี่หาก็ 10 บาท
เออ
อันนี้ไม่จักบาทครับ
ไม้ละ10จ้า อันนี้หมูนี่ไก่
โอ้ โห
ถ้ากินไหม ลูกมึงกูเทน้ำปลาให้กินมันเหลืออยู่นี่ ประมาณ3-4หยดน้ำจับปลาสดเลย
ขนมจีบขายชุดอะไรไงครับ
ลูกละ2 บาทค่ะ20 30 40
เอา20 บาทครับ
เท่าไหร่นะคะ
20 บาท
20ราดหรือแยกคะ
บ้านหรือแยก
เอาราดเลยครับแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวหลอดหนึ่งครับ
เอาเส้นนี้หรือจะเอาเส้นแบบนั้นคะ
หนึ่งกล่อง
อันนี้จะเป็นเส้นไข่ค่ะ เส้นไข่จะเหนียวหนึบเหมือนที่เขาไอเส้น
อันนี้ก็ได้กินอันนั้นก็ได้
แผ่นไข่ที่ห่อสลัดค่ะ
อ๋อได้ได้นะครับ อันนี้ก็ได้ครับ
เอาอันนี้แหละค่ะ
จ้ะ
อ๋อแต่เอาเส้นไหมกับเฮ็ดไหมปะ
อันนี้20เนาะ
20 บาทครับ อันนี้ซาลาเปามาครับ
อ๋อค่ะ อันนี้จะเป็นอันนี้ค่ะนึ่งตัวนี้นึ่งแล้วก็มาตัด
อ๋อนึ่งก็ได้
อ๋อ
ใส่กระเทียมไหมคะ
ใส่เลยครับใส่เลยครับเอาครบเครื่องเลยครับ หอมจังเลย
อ่า
เรียกว่าเราหิวข้าว
อันนี้ด้วยเนาะ
ครับ
เป็นอันนี้เท่าไหร่คะชุดเท่าไหร่คะ
อันนี้50ค่ะ
เอาหนึ่ง
50เป็น 70
ชุดเอากล่องหนึ่ง
พอป่ะ
เส้นอันนี้อร่อยค่ะจะเหนียวนุ่มหนึบดี
นี่เอา20 บาท
เป็น70เลย
เฮ็ดเองเลยป่ะครับตอนนี้
จ้าเฮ็ดเอง
อ๋อขนมจีบก็เฮ็ดเอง
ขนมจีบก็เฮ็ดเองค่ะ